ลาน้ำจืดเน้นทานที่เนื้อปลาปลาทะเลแช่แข็งต่างๆก็อยากจะให้ลดละเลี่ยงนะคะเพื่อเป็นการดูแลไตของคุณ เน้นนะคะเป็นปลาน้ำจืดปลาน้ำจืดนะคะจะดีต่อไตของคุณนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณทานปลาทะเลนะคะทานปลาทะเลเขาก็จะผ่านกระบวนการแช่แข็งปลามานะคะซึ่งก็จะมีอะไรบ้างก็แล้วแต่ เราจะได้รับนะคะแต่ว่าเขาไปหาปลาในทะเลมาไกลๆเนี่ยกว่าจะกลับมาเคยได้ยินใช่ไหมคะเป็นหลักเดือนเป็นหลักหลายเดือนนะคะเขาก็ต้องมีการถนอมอาหารถนอมตัวเนื้อปลาเนี่ยยังไงให้มันอยู่นานๆแล้วกว่าที่จะมาถึงมือเราดังนั้นผ่านกระบวนการหลายกระบวนการแน่นอนลินเลยแนะนำนะคะให้ทานเป็นปลาน้ำจืดจะดีต่อไตคุณนะคะแล้วก็ในกลุ่มของโซเดียมเอยฟอร์มาลีนเอยสำหรับปลาทะเลนะคะ ปลาแช่แข็งต่างๆก็อยากจะให้ลดละเลี่ยงนะคะเพื่อเป็นการดูแลไตของคุณด้วย และการทานปลา อยากจะให้เน้นทานที่เนื้อปลานะคะเน้นทานที่เนื้อปลาถ้าคุณทานที่ หนัง พุงปลาเป็นไงคะอร่อยไหมคะอร่อยนะคะทานได้นะแต่อย่าบ่อยอย่ามากอย่าถี่จนเกินไปนะคะลินย้ำอย่างนี้ดีกว่าลินเคยฟังคุณหมออยู่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้า เราทานอะไรที่ชอบเยอะๆนะคะเราอาจจะได้ไปที่ชอบที่ชอบไวค่ะหลังจากนั้นนะคะโหลินแบบพยายามเลือกทานมากๆเลยนะคะสำหรับแบบบางอันที่เราเคยชอบนะคะแต่เรารู้ว่าเราศึกษาข้อมูลแล้วเรารู้ว่ามันไม่ดีกับสุขภาพเงี้ยนะคะเราก็พยายามลดละเลี่ยงนะคะเพราะว่าเรา กินของที่ชอบเยอะนะคะเราก็จะไปที่ชอบไวนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะเป็นคำ ถือว่าเป็นคำคมที่ลินฟังแล้วแบบสะอึกนิดนึงแต่เป็นเรื่องจริงนะคะแต่เป็นเรื่องจริงสังเกตนะคะคนที่สุขภาพดีเนี่ยบางทีเขาชอบนะแต่เขาสามารถที่จะตัดใจได้ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วนะคะลินอยากจะบอกว่าอย่างของลินเนี่ยอายุอยู่ประมาณ40เนาะ40นี่ก็คือครึ่งคนแล้วนะคะคือถ้าคิดว่าเราจะอายุตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลเนาะสมมุติว่าเราอยู่ประมาณสัก80 90สมมติ90หรือ100ปีเนี่ยครึ่งหนึ่งคือ50ดังนั้นเองเนี่ย40เนี่ยถือว่ากินอะไรมาเยอะพอสมควรแล้วค่ะหลายๆอย่างที่เราเคยกินมาแล้วเนี่ยแล้ว เราบางทีเราต้องถ้าเราอยากจะสุขภาพดีเนี่ยเราอาจจะต้องคิดว่าเอ้ยเคยกินละไม่อยากกินละอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็ใช้เทคนิคนี้ดูนะคะสำหรับบางท่านที่ต้องการบำรุงไตนะคะ